เลิศค่ะทุกคนค่ะ อืม จับ สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กพามากิน ขนมจีนน้ำยาแกงไตปลา ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บจัดจ้านเหมือนเดิมทุกคน เส้นขนมจีน มาค่ะ ยุ้มเส้นนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม อืมแซ่บค่ะ เลิศค่ะทุกคนค่ะ อืม แซ่บ อันผักอีตู่มาแจ่วก็ ซ้ำไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอาออกมาจากตู้เย็น อืม ผักมื้อนี้มีแต่ใบแมงลักกับ กวางตุ้งดอกค่ะ แกงไตปลาจัดจ้านอยู่แล้วค่ะบ่ต้องใส่พริกเพิ่ม เนื้อปลาทู เส้นขนมจีนเหนียวนุ่ม ผักใส่แต่บักเขือกับบักถั่วผักต้ม อืม เนื้อปลาทู อืม แซ่บค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ปากไปว่า อืม เครื่องก็ใส่มาหลาย ผักต้ม เจ้าผักอีตูหอมดีค่ะ ช่วงนี้ไอหนักไอบ่เศร้าเลยค่ะ ขึ้นยาก็บอกให้เศร้า ขึ้นนี่ต้องระวังไอเด้อนี่พี่น้อง เพราะไอเดี๋ยวสิสมัครนะ เบาร้ายกับสิข้อแห้งอีก เนื้อปลาอะไรเนี่ย อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะจังไหนตุกก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุกน้ำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ